ความพ่ายแพ้คาบ้านต่อวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อศูนย์นับเป็นผลงานสุดย่ำแย่เปิดหัวปี สองพันยี่สิบสอง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ คือนอกจากผลการแข่งขันแล้ว detail ต่างๆทางแท็กติก รูปเกมการเข้าทำจนถึงโอกาสยิงประตู ต้องบอกว่าทีมเยือนเหนือกว่าเจ้าบ้านแทบทุกด้านจริงๆ อย่างไรก็ตามท่ามกลางความผิดหวัง และเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เริ่มดังขึ้นทั่วสารทิศ อีกมุมหนึ่งแมนยูไนเต็ดพอจะมีโมเมนต์แง่บวกให้จับต้องอยู่บ้างใช่ครับเรากำลังพูดถึงฟิลโจนส์เซนเตอร์ผู้ร้างสนามไปนานกว่า สอง ปีเต็ม ก่อนจะได้โอกาส comeback ลงเล่นในทีมชุดใหญ่อีกครั้งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับฟิลโจนส์ก่อนหน้านี้หมอนี่แทบจะกลายเป็นอากาศธาตุในทีมไปละนัดสุดท้ายที่เขาเล่นให้แมนยูชุดใหญ่ต้องย้อนไปไกลถึงต้นปี สองพันยี่สิบ ในเกม เอฟ เอ คัพกับทรานเมียนโรเวอร์สจากแมตช์นั้นผ่านมากว่า เจ็ดร้อยสิบสอง วัน เขาก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลย โจนส์เจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานหัวเข่าอย่างหนักชนิดฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ชื่อของเจ้าตัวหายไปจากสารระบบฟุตบอลครับ ที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดคือแม้จะต่อสู้จนสลัดอาการบาดเจ็บมาได้ ฟิลก็ยังไม่วายตกเป็นตัวเลือกลำดับสุดท้ายในตำแหน่งกองหลังอยู่ดี ไม่สี่ความจริงต้องบอกว่าเขาไม่แม้แต่จะเป็นตัวเลือกด้วยซ้ำหมอนี่ต้องลงไปเล่นกับทีมสำรองโดนดองยาวจนแฟนบอลมองว่าหากไม่มีอะไรพลิกล็อกเคสของโจนส์คงรอให้นักเตะหมดสัญญาแล้วแยกทางกันแบบเงียบๆที่น่าปวดใจกว่านั้นคือบางคนหลงลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าฟิลโจนส์ยังได้ชื่อเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามระหว่างที่กราฟชีวิตมีแต่จะหัวทิ่มดิ่งพื้นโอกาสครั้งสำคัญก็มาเยือนเซนเตอร์จอมาพับจนได้ครับ ก่อนเกมกับวูฟแฮมตันผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังพากันเจ็บยกแผงราฟลังนิกไม่มีทางเลือกเขาจำเป็นต้องส่งโจนส์ลงสนามกึ่งไฟบังคับ เชื่อว่าเห็น line up เกมนี้เด็กผีหวั่นใจกับเซนเตอร์หมายเลขสี่ไม่น้อย การหายหน้าหายตาไปจากทีมชุดใหญ่สองปีเต็มแล้วต้องมาลงเล่นปุ๊บปั๊บโจนส์จะไหวหรอ เอาล่ะแม้จะเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามและไม่ว่าจะกลับมาลงสนามในสีเสื้อปีศาจด้วยเหตุผลอะไรหากแต่เมื่อถึงเวลาจริงต้องบอกว่าหมอนี่ทำผลงานได้เหนือความคาดหมายครับ กล่าวคือหากตัดดาบิดเดเกอาที่ยังคงมาตรฐานเดิมพร้อมกับเซฟช่วยทีมไปหลายครั้งหลายหนก็เห็นจะมีฟิลโจนส์นี่แหละที่แทบจะโดดเด่นสุดในทีมแมนยูไนเต็ดตลอด เก้าสิบ นาทีเขาทุ่มเทเกินร้อยเข้าสุดทุกลูกใส่เต็มทุกดอกและความที่กล้าเล่นกล้าปะทะเชื่อว่าช็อตชิงจังหวะตัดบอลหน้าเส้นหัวกะโหลกวูฟชนิดพุ่งโหม่งใส่เท้าคู่แข่งไม่มีกลัวเจ็บนำไปสู่การเรียกฟรีคิกให้ทีมจนเกือบตีเสมอช่วงท้ายเกมน่าจะได้ใจเรดอาร์มี่ไปเต็มๆถึงตรงนี้หลังจบเกมบางคนบอกไม่น่าเชื่อว่านักเตะที่สนิมเกาะไปนานจะเล่นได้โดดเด่นสุดในสนาม บางก็ยกย่องทัศนคติว่าแม้จะมีสถานะเป็นส่วนเกินของทีมมาโดยตลอดหากแต่สปิริตนักสู้และความเป็นมืออาชีพของโจนส์ไม่เคยลดน้อยลงเลย ท้ายที่สุดแม้ทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆเป็นแค่เกมฟุตบอลแมตช์แรกในรอบสองปีแต่เห็นฟิลโจนส์เล่นเมื่อคืนแล้วก็อดเอาใจช่วยไม่ได้แหละครับ อย่างน้อยๆหวังว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนให้นายได้กลับมาอยู่บนเส้นทางที่ควรจะเป็นอีกครั้ง